ดูชาวบ้านย่านตลิ่งชันเดือดร้อนเลยนะคะ ใช้ถนนเส้นเลียบทางรถไฟบริเวณวงเวียนชัยพฤกษ์เนี่ยเดือดร้อนเพราะอะไรตรงนั้นเนี่ยป้ายเตือนก็ไม่มีไฟส่องสว่างก็ไม่มีนะคะ สุดท้ายเนี่ยประสบอุบัติเหตุกันเยอะมาก บางคนเอาชีวิตมาทิ้งไว้เนี่ยตัวเลขตอนนี้กว่า 10 ศพแล้วค่ะ มาดูคลิปล่าสุดคุณผู้ชมดูมอเตอร์ไซค์
โอ้โฮ
มาดีๆ ก็มาชนไอ้วงเวียนที่ว่าเนี่ย
ครับ
ทั้งคนทั้งรถลอยเลยนะฮะ
นั่นน่ะน้องแชมป์ลอยและลิ้วแบบนี้เลย
เหมือนบินไปเลยอะ
บินไปเลยค่ะพี่น้อย จุดนี้คือวงเวียนชัยพฤกษ์อยู่ถนนเลียบทางรถไฟตลิ่งชันนะคะ ก็คาดว่าคนขี่คงมองไม่เห็นจริงๆอ่ะ
ครับ
ครับ
ชนแบบเต็มๆเลยนะคะ จนกระทั่งร่างเนี่ยลอยกระเด็นถลายไปไกลกว่า 2 เมตร ซึ่งถ้าดูจากกล้องนี่ค่ะ เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงกลางดึกวันที่ 20 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ชาวบ้านก็เอาคลิปนี้มาร้องกับเพจดัง ว่าจุดนี้ไฟส่องสว่างไม่พอเลยนะ มองไปป้ายเตือนก็ไม่เห็น มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยๆ ล่าสุดรถเก๋งมาประสบอุบัติเหตุตรงนี้เหมือนกัน
ครับ
รถพังค่ะยังดีคนไม่เป็นอะไร
ครับ
ถามว่าแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วยัง
อา
แจ้งแล้วนะ
โอ้โฮเดี๋ยวนะครับนี่คือทีวีคุณผู้ชมไม่ได้เสียนะ
โอ๊ยมืด ครับไม่ได้
ใช่ค่ะ
มันมืดจริงๆเนี่ย
จอดำไม่ได้จอดำใช่ไหม
ก็คือเนี่ยเราอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นว่ามันมืดแค่ไหนเมื่อคืนเนี่ย
ครับ
โอ้โฮ
เราส่งทีมข่าวสำนักข่าววันนิวส์ไปตรงนี้เลยแล้วเอาแบบว่าถ้าเราเป็นชาวบ้านขับรถมาแล้วไม่เคยรู้มาก่อนว่าตรงนี้มันมีวงเวียนอะ
ครับ เออ
โอ้โฮ
มันถึงทำไมรถเกิดอุบัติเหตุจนเสียชีวิตกันไปเป็น10คนก็เพราะมันเป็นแบบนี้นะคะ
ครับ
ครับ
แล้วก่อนจะถึงวงเวียนมันเป็นทางตรง
อ๋
อ๋
แล้วมันเป็นแบบเหมือนกับ
อ
อ
ใช้ความเร็วได้ประมาณนึงอะ
ครับ
ยิ่งคนมากลางคืนเขาก็อาจจะไม่มีรถสวนอะไรด้วยใช่ไหมคะ
เออๆ ครับ
ครับ
ก็เลยทำให้พุ่งชนเต็มแรงแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดไปดูอีตรงขอบวงเวียน จะมีรอยรถชน
ครับ
เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังเห็นชิ้นส่วนรถเนี่ยกระจายอยู่ทั่วบริเวณเลย
ใช่ คือคนที่ขับรถไปเส้นนี้ไม่ชินทางนะ คิดว่าเป็นการขับไปทางตรง
อา
พอด้วยความมืดแบบนี้พอชนกับวงเวียนปั๊บครับ
ค่ะ
ก็จะเหินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเลย
ครับ
บางคนบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะ ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปสำรวจที่วงเวียนอีกครั้งหนึ่งครับ ในภาพของกลางวัน เนี่ยฮะ กลางวันที่เราลงพื้นที่ไป
ค่ะ
ถ้าใครขับมาตรงเลียบทางด่วนเนี่ยฮะ แล้วปรากฏว่าตรงบริเวณวงเวียนเนี่ยไม่มีอะไรบอกว่าเป็นวงเวียนขนาดใหญ่อะ
ค่ะ
แต่เป็นวงเวียนเล็กๆอะฮะทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับชาวบ้านที่ใช้เส้นทางนี้เล่าบอกว่า
อืม
เคยประสบอุบัติเหตุตรงจุดนี้มาแล้ว กลางดึกของวันที่ 30 สิงหาคมที่ผ่านมา เขาบอกว่าปกติเนี่ยไม่ค่อยใช้เส้นทางนี้ไม่ชินทางครับ วันเกิดเหตุขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วเร่งเครื่องพอจะแซงคันหน้าปะกับวงเวียนชนเข้าพอดีเลยครับ
อืม
โดยเฉพาะช่วงนี้ถนนมันมืดมาก
ค่ะ
เขาบอกว่าพอไปชนกับขอบวงเวียนแล้วล้มนะเคราะห์ดีไม่เป็นอะไรมากมีเพียงแบบแผลถลอกฟกช้ำอย่างเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาแก้ไขหน่อย เพราะตรงเนี้ยเคยเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ชาวบ้านบอกว่านับสิบเลยนะ
จริงๆอยากให้ปรับเปลี่ยนตรงนี้ครับให้มันปลอดภัยมากกว่านี้เพราะว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับคนอื่นๆอีก
คือแบบใส่ไฟเพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับควรจะมีป้ายควรจะมีส่องไฟอะไรเงี้ยให้เห็นตอนกลางคืนครับเพราะกลางคืนเนี่ยคือมองไม่เห็นเลยแล้วก็ดูจากสภาพตรงนี้ครับ มันมีรถหลายคันแล้วที่ปีนขึ้นมาทั้งรถยนต์ทั้งรถมอเตอร์ไซค์ครับ
ครับในระหว่างที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ปรากฏว่าวันนี้เจ้าหน้าที่
ค่ะ
อา
เอาอะไรสีส้มมาตั้งแล้วนะเอากรวยมาตั้งแล้ว
อ๋อ
ครับ
ให้เห็นละ
คือเอาจริงนะ ถ้าขับกลางคืนมาเนี่ย ไม่เห็นอะไรเป็นสัญลักษณ์ว่าเป็นวงเวียน
ใช่
ค่ะ
ยังไงก็ชน
ผมว่า ต้องติดไฟเพิ่ม
ครับ
อืม
ใช่ไหม ไม่อย่างนั้นมันมืดสนิทหมดเลยอะ
ค่ะ
ลงทุนเอาเสาไฟไปปักตรงกลางวงเวียนได้ไหม
เออๆๆ
อืม ตอนนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบเหมือนเสาเรืองแสงล้อมรอบไว้
ใช
ใช่
ก่อนแต่
่
ๆ
ก็ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะคงจะ
ครับ
ครับ
ช่วยได้บ้างไม่มากก็น้อยแต่เอาเป็นว่าท่านที่จะใช้เส้นนี้ถนนเลียบทางรถไฟ ระวังด้วยแถวตลิ่งชันมันอาจจะ
ครับ
ใช่
มีวงเวียนแบบนี้อยู่
มีบางคนบอกว่า ไม่ใช้วงเวียนได้ไหม
อืม
เออ
ทำยังไงอ่ะเอาวงเวียนออกได้ไหม
ต้องไปปรับ
ค่ะ
นะฮะ
พอวงเวียนอยู่มันเกิดอุบัติเหตุบ่อยอ่ะ
เออนะแล้วเดี๋ยวช่วงปีใหม่การสัญจรจะเยอะด้วยนะฮะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ระมัดระวังกันด้วยนะครับ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้